อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็คเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่า อย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหม ต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับ หมีอวยพร ฮีอ้าวสวัสดีครับ หมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ อันนี้มีเพื่อนๆถามหมีค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับ rune เนาะ แล้วก็เรื่องกิจกรรม Battle Royale ที่บางทีเวลาจับคู่มันนาน บางเซฟเนี่ย เอ่อ รอ สามสิบ นาที บางเซฟ สิบห้า นาที ก็ขอให้เพื่อนๆอดใจรอนิดนึงนะครับ ทีมงานกำลังแก้ไขนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปหมีจะมาแจกอีกร้อยโค้ดด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆที่ยังโค้ดไม่ครบ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่เติมโค้ดไปแล้วเนี่ยมันจะได้แค่ห้านะ จะเติมต่อไม่ได้ ก็แบ่งปันให้กับผู้เล่นคนอื่นที่ยังไม่ได้เติมโค้ดนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังพลาดโค้ดครั้งนี้อยู่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้เหมือนเดิมเลยครับ บอกว่าเฮ้ยหนูผมขาดหนูขาดอะไรก็ว่าไปหมีจะได้นับจำนวนคนอย่างรอบนี้หมีนับได้อยู่ประมาณสี่สิบกว่าคนหมีก็เลยเอามาแค่ร้อยโค้ด ถ้าคนไหนขาดเนี่ยไม่ต้องเกรงใจนะมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้เดี๋ยวหมีจะนับ นับจำนวนคนก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาแปะโค้ดให้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้โค้ดทุกคนครับ เพราะว่าโค้ดหนึ่งโค้ดเนี่ยมันมูลค่าสามร้อยบาท ห้าโค้ดก็ตก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ มันจะช่วย save ในกระเป๋าตังของเพื่อนๆได้เยอะสำหรับยุคนี้ด้วยนะแฮอ่ะเรามาเข้าเรื่อง rune กันดีกว่าครับ อ่าสังเกตครับ อันนี้หมีจะมีใส่ rune ม่วงวายุเห็นไหมแล้วก็อ่าจะมีใส่ rune ทอง อันนี้หมีจะบอกก่อนเลยว่าเวลาเราใส่ rune เนี่ยมันจะคิดจากค่าเลเวล rune ที่เราน้อยที่สุดครับ ในบรรดาสี่ rune rune level น้อยสุด rune ไหนมันจะคิดค่ารวมตรงนั้น ค่าของเลเวล rune ที่ต่ำที่สุด สมมุตินะอ่ะสมมุติอันนี้หมีถอดนะครับ ซี พี หายไปห้าสิบสอง เดี๋ยวหมีขออนุญาตใส่ม่วงแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าไปใส่ทองมันจะไม่เห็นผล เวนตกรรม rune ไม่เหลือว่ะ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปซื้อแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อ rune ได้เลยนะ พวก rune ม่วงอะ rune ม่วงนี่คือแบบกดกดนิดๆก็เสร็จแล้ว โอ้วันนี้ขอซื้อทดลองให้ดูอันนึงเลยแล้วกันนะครับ แพงกว่าเนี่ยเอาร้อยเก้าสิบโอเค จ่ายได้ ช่วงนี้หมีก็จนๆอยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหมีจะใส่ให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจเลย อ่ะ rune วายุเลเวลหนึ่งเห็นปะ เฮ้ยใส่แล้ว ซี พี ลดห้าสิบหก อันนี้คือมีคนถามหมีเยอะเว้ยว่าทำไมใส่แล้ว ซี พี ลดลดเยอะ เหตุผลเพราะว่า rune เนี่ยมันระระบบอ่ะของเกมเนี้ยมันเชื่อมเชื่อมกันหมดสี่หรือสี่ rune ห้า rune อะไรก็แล้วแต่ มันจะคิดผลของเลเวล rune ที่ต่ำที่สุดครับ ถ้าเราไปใส่ rune เลเวลน้อยเนี่ยเท่ากับว่าอีกสี่ rune มันจะโดนดึงพลังลงไปด้วย เพราะมันจะไปคิดจาก rune เลเวลหนึ่งถูกไหมทางแก้คือเพื่อนๆจะต้องอัพ rune ให้เลเวลห้าครับ สมมติ rune อีกสาม rune ใส่เลเวลห้า rune ที่สี่เพื่อนๆก็ต้องใส่เลเวลห้าแต่ว่าอันนี้ rune ลูก rune หมีอ่ะ อันนี้กล่องกุญแจหมีหมดแล้วเลยได้แค่สี่ เพราะฉะนั้นอันนี้ทางแก้ไขก็คือ ถ้าเพื่อนๆคิดจะแบบ อันนี้เราพูดถึงนะ คนที่งบน้อยเติมน้อย ไม่ใช่สุลต่านอะที่แบบไม่สามารถจะเป rune ทองใส่สี่ใส่ห้าชิ้นได้ แล้วก็ใส่ทุกชิ้นได้ อันนี้มีขอแนะนำเป็น rune ม่วงก่อนได้ครับ rune ม่วงโอเคอยู่ระดับหนึ่ง แต่ที่บอกนะ มันไม่สามารถจะสู้ rune ทองได้ rune ทองดีกว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวหมีใส่ให้ดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเข้าใจเลยเห็นไหมว่าเห็นไหมใส่เลยว่าห้ามันเพิ่ม ซี พี แต่ว่าเดี๋ยวหมีอาจจะต้องไปแก้เอาเป็น ถ้าเพื่อนๆจะใส่ rune ทองอย่างต่ำต้องใส่ขั้นสามนะ ถ้าใส่หนึ่งกับสอง ซี พี จะไม่เพิ่มครับหมีได้ทดลองแล้วอย่างต่ำต้องใส่ห้าเอ้ยอย่างต่ำต้องใส่ห้าเอ้ยโทษครับอย่างต่ำต้องใส่สาม rune ทองนะ แต่ถ้าเป็น rune ม่วงเนี่ยหมีขอแนะนำให้ซื้อในตลาดสดเลยครับ เอา rune อย่างต่ำเลเวลห้า ไม่อย่างนั้นนะ ถ้าเพื่อนไปใส่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะ ซี พี มันจะลดแทนที่จะเพิ่มเนาะ อันนี้เดี๋ยวหมีจะถอดเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่ามันต่างกันขนาดไหนนะ อันนี้หมีก็ได้มีลองใส่ rune ทอง top แล้วแหละ อ่า เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูครับ นี่เลเวลสามแล้วโหแต่จะบอกบอกว่าแม่งแม่งเปลืองมากเลยนะ เนี่ยแค่เลเวลสามอ่ะ คือหมีจะบอกว่ากล่องสุ่มอ่ะ สามร้อยหกสิบห้า ตั๋วฟ้าเนี่ย มันจะสุ่มออกมาเนี่ย มันมันไม่สุ่มนะ เปิดกล่องหนึ่งมันจะได้แค่สามได้แค่สาม rune น้อยมาก เพราะเพื่อนๆเราต้องเปิดเยอะมากครับกว่าจะอัพได้เลเวลสามนี่หมีกดไปประมาณ เจ็ดแปดกล่องมั้ง เพราะนั้นบอกเพื่อนๆจะเลเวลห้าเนี่ยหมีมองนะ ไม่ต่ำกว่าสิบกล่องแน่ เพราะนั้นแล้วเพื่อนๆต้องเตรียมตั๋วเหลืองทองไว้เลยครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะ อันนี้ก็สำหรับสายเปย์เลย แต่ว่าหมีขอลองแค่อันเดียวพอ เพราะว่าเพื่อนๆเขาอยากรู้ไงว่า rune ทอง top เนี่ย อ่าพอใส่ ซี พี เนี่ยมันเพิ่มต่างกับ rune rune ทองธรรมดาขั้นต่ำหรือว่า rune ทองขั้นกลางไหมขั้นต่ำก็คือ rune สวรรค์อย่างเงี้ย มันจะใช้แร่เออหินแดงแรก หมีก็เลยมาทดสอบให้ดูว่าต่างมากครับ rune ทอง top เนี่ยใส่ไป ซี พี บวกเยอะมาก เชื่อไหม rune ทอง top อะใส่แค่เลเวลหนึ่งอะ ซี พี มันลดไปแค่ประมาณ สิบห้า แต่พอหมีอัพไปเลเวลสองเนี่ย ซี พี ขึ้นเลยเลเวลสามนี่คือพุ่งเลยครับ เพราะนั้นเนี้ยคือคำตอบเลยว่าทำไมผู้เล่นสุลต่านหลายท่าน หรือว่า top top tier ก็แล้วแต่เขาจะใส่เป็นโลกาธรรม ที่รู้ว่าสามทุกชิ้นเลย เหตุผลเพราะว่ามันครอบคลุมจักรวาลเขาเห็นปะมัน พี วี พี Defense ก็ได้อ่า พี วี พี Attack ก็ได้ damage ครบเครื่องเลย แล้วก็ได้ Critical Echo Rate คือตัวเราจะถึกมากแถมได้ Critical ยี่สิบแปด ด้วยซึ่งมันตรงกับสายอาชีพกันอย่างกระบี่เนาะ ไม่ต้องกระบี่นะ จะเป็นสายหมัด สายอะไรก็ได้ สายกายภาพ สายทวนก็ได้ ที่เน้นโจมตีอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หมีบอกครับว่า เออ ถ้าดีที่สุดยังไงหมีก็ต้องตอบตรงๆเลยว่ารูนทองท็อป ดีที่สุดครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า ทุนทรัพย์มันก็แพงกว่าเยอะอะ อันนี้แค่หมีลองรูนเดียว ตอนแรกอะหมีกะจะทำเลเวลสามใส่จากสามชิ้น หู ปรากฏว่ากูลองอันดิงนี่ โอ้โห โดนไปกี่พันวะ สองสามพันอะ หมีเลยมองว่า เออ ไม่ไหวว่ะเพื่อน <laughs> อัน อันนี้อยู่ที่งบเพื่อนๆเราไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าเกิดถามหมีคนที่ลงทุนนะ แล้วอยากแบบเทพพระเจ้าในวอลเลย เก่ง พี วี พี อ่ะ ให้เพื่อนๆใส่รูนที่สามเนี่ยเป็นโลกาธรรมใส่ทุกชิ้นเลยครับ อันนี้เราพูดถึงว่าโลกาธรรมมัน ใส่เป็นเซตป้องกันนะ ใส่เป็นของของป้องกัน แต่ถ้าเกิดเป็นเซตโจมตีก็ใส่รูนสวรรค์ก็ได้ถ้าเอาประหยัดนะ แต่ว่ามีเห็นเออสุลต่านหลายท่านเนี่ย แม้แต่เป็นของใส่ที่มันเป็นเซตโจมตีแบบนี้ใช่ป่ะเขาก็ใส่โลกาธรรมนะ เหตุผลอาจจะเพราะว่าโลกาธรรมมันบวกกว่าสวรรค์จริงๆ สวรรค์มันเป็นรูนฟรีไง เราสามารถใช้เม็ดแดงแลกได้ แต่ว่าอย่างของหมีหมีงบไม่เยอะหมีก็เอาแค่นี้แหละ เพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ นี่ยังปลดไม่หมด เดี๋ยวจะมีปลดห้าดาวอีก แล้วตั้งกี่ชิ้นนะ เพื่อนๆนับดูดิ มันไม่ได้จบแค่นี้ไงถูกไหมถ้าจบแค่นี้เออยังพอควักได้อยู่อ่ะโอ้ยแต่ว่าไปดูอนาคตเปิดรูนอีกนะ ไม่ไหวว่ะ อันนี้หมีจะมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นเลยนะว่ามันต่างกันขนาดไหนเนาะ เอาแค่รูนทองขั้นต่ำอย่างรูนสวรรค์แล้วกัน อ่ะหมีถอดนะ เดี๋ยวหมีจะให้เพื่อนๆดู ซี พี เลยว่า มันต่างกันขนาดไหนนะ อ่ะ อันนี้หมีเอารูนวายุก่อนใส่ใบปาด ซี พี เพิ่มห้าสิบสี่ แต่เห็นเพื่อนๆเห็นว่า อันนี้ถ้าเราใส่รูนวายุมันจะปลดม่วงสองทองสอง มันจะได้เซตของ อ่าคลื่นน้ำทั่วล่า status มันจะบวกน้อยกว่าจริงๆ อันนี้เพื่อนๆดู ซี พี นะ เห็นป่ะ สี่ร้อยยี่สิบสอง เดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตถอดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบสอง พอเรามาใส่รูนสวรรค์ แม่โอ้โห จาก สี่ร้อยยี่สิบสอง ขึ้นไป ห้าร้อยสิบหก คราวนี้เพื่อนๆคงชัดเจนหมดแล้วนะว่าเราควรใส่รูนอะไร มีพูดถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าสายโจมตีนะ เอาแบบพีคๆเลย อันนี้เราไม่พูดถึงเอาโล เอา เอา เอารูนทองท็อปอย่างรูนชื่ออะไรนะ โลกาธรรมปะ มันหลายชื่อมาก โทษ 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 เนี่ยโลกาธรรม ถ้าโลกาธรรมใส่เพิ่มเยอะ อ่ะ เดี๋ยวหมีทดสอบให้เพื่อนๆดูดีกว่า ถึงพริกถึงขิงไปเลยเนาะ จะได้แบบเข้าใจเลย เฮ้ย เราควรใส่รูนอะไรกันแน่ดีวะ เพราะว่ามีคนถามหมีค่อนข้างเยอะนะ รูนเนี้ยหมีก็เลยแบบเออมาทดสอบให้ดีกว่านะครับ อันนี้คือชัดเจนแล้วนะ แค่เอ่อรูนทองอ่ะ ขั้นห้าปลดเนี่ยได้ status ซี พี มากกว่าหนึ่งร้อยต่อชิ้น อันนี้ให้ให้เห็นเห็นเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้ดูอีกรอบ เห็นไหมครับ อาจจะด้วยเหตุผลเพราะว่าเอ่อ status ของคลื่นน้ำทั่วล่าเนี่ย มันจะม่วงม่วงสองทองสองใน status มันได้น้อยกว่าจริงๆ เห็นมาทั้งทั้งที่ status มันบวก DEX อะเออ เอส พี อาร์ เยอะบวกถึงห้าสิบสาม แต่พอเราไปใส่ rune ทอง top เนี่ยเอ้ย rune ทองขั้นต่ำ อย่างสวรรค์เห็นป่ะมันจะบวกเอ่อ dex dex สิบห้าแล้วก็เอ่อ เอส พี อาร์ สิบห้าซึ่งมันก็จะบวกโดยตรงตรงนี้มันเลยบวกเยอะกว่าเห็นไหมเนี่ยจะขึ้นมาอีกประมาณเกือบเกือบร้อยก็ให้เพื่อนๆสังเกตเลยครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวมีขอลอง rune ทอง top ไปเลยแล้วกันนะอย่างโลกาจะได้แบบรู้เรื่องกันไปเลย อ่าอันนี้รูเห็นไหมครับว่าถ้าเราใส่เซตโจมตีอันนี้ก็คือเห็นเห็นกันเลยนะเห็นไหมว่า ซี พี เนี่ยมันยังสู้ไม่ได้แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมที่เลเวลสามนะถูกป่ะ ถ้าที่เลเวลห้าเนี่ยยังไงก็แล้วแต่โลกาทำได้เยอะกว่าแน่นอนอันนี้ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนๆก็ต้องมีคุณทรัพย์นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมีคิดให้ดูง่ายๆเห็นป่ะ อัพทีหนึ่งบวกสิบหกแล้วอีกขั้นหนึ่งมันบวกสามแต่ว่าบวกสิบหกเวลาใส่จริงอะ ซี พี มันจะบวกประมาณสี่สิบห้าสิบนะ เพราะนั้นอันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเอ่อ rune อะไรที่ใส่บวกเยอะสุดแน่นอนว่าต้องเป็น rune ทอง top แน่แต่ว่างบประมาณมันค่อนข้างเปลืองอยู่แล้วที่สำคัญ rune ทอง top เนี่ยมัน มันครอบคลุมจักรวาลหมดเลยตรงที่ว่าเราใช้ war ก็ได้ฆ่าคนอะไรที่เกี่ยวกับ war ฆ่าคนนะมันคือดีที่สุดแต่ถ้าถามหมีนะ เอ่อตอนนี้หมีลองหมดแล้วหมีรู้สึกว่าถ้าเราใส่ของเป็นเซตโจมตีอย่างเช่นอาวุธอย่างนี้เห็นไหมครับข้างขวาบนเนี่ยมันบอกให้เราใส่อาวุธหมีแนะนำว่าให้เราใส่เป็นโจมตีอย่างนี้ดีกว่า โจมตีก็หมายถึงว่าอ้าวอย่างเช่นเขาบอกบอกว่า status โจมตีเห็นไหม status พิเศษ rune ฝังเราก็ควรจะใส่เป็น status โจมตีที่เขาบอกอย่างเช่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันบวก dex บวกบวก strength บวกอะไรก็แล้วแต่เอ้ย strength strength ไม่มีครับผิดเกมโทษโทษโทษหลายเกมจัดเนี่ยหมีตอนเนี้ย เพราะนั้นนี่คือนี่หมีทดลองให้ดูแล้วนะว่า rune นภาสวรรค์เนี่ยถ้าเราใส่คู่กับขอบฟ้าเห็นไหมรุ่งอรุณแล้วก็โลกาทะลวงเนี่ยคือการบวก ซี พี ที่เยอะที่สุดมันจะเป็นรองอย่างเดียวก็คือใส่โลกาทำแต่โลกาทำต้องเลเวลห้านะเอาง่ายๆโลกาสวรรค์เลเวลห้าเพื่อนๆหาฟรีได้แต่ว่า <laughs> ไอ เอ่อไอโลกาทำเนี่ยเราจะเลเวลห้านี่หมีมองว่าไม่ต่ำกว่าสี่ห้าพันนะอ่ะตรงๆเลยนะ และดีไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้จบเลเวลห้ามันจบเลเวลสิบเพื่อนๆลองคิดแล้วกัน rune หนึ่ง rune ของโลกาทำว่าจะเลเวลสิบเพื่อนๆใช้งบเท่าไหร่มีว่าเป็นหมื่นนะ <laughs> ตรงๆเลยมากกว่าหมื่นแน่ อันนี้อยู่ที่งบเพื่อนๆนี่มีแค่แนะนำนะมีแค่แนะนำสุดท้ายแล้วถ้าเราใส่เซตโจมตีเราใส่เป็น rune เกี่ยวกับการโจมตีดีกว่าครับนะอันนี้มีลองให้ดูแล้ว วายุทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆถามเอ้าทำไมหมีไม่ใส่เป็นสวรรค์เหตุผลเพราะว่าตอนนี้ rune แดงหมีหมดเห็นไหมหยกแดงหมีไม่มีแลกแล้วหมีเลยจำเป็นต้องใส่วายุไปก่อนครับนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลไม่เกี่ยวอะไรเลยเว้ย ถ้าเกิดตอนนี้หมีแลกสวรรค์ครบหมีก็ใส่สวรรค์หมดเหตุผลเพราะว่าเราใส่สวรรค์เลยเออเลเวลห้าเนี่ยถ้าเทียบกับวายุเลเวลห้าสวรรค์เลเวลห้าเยอะกว่าจริงๆครับ แต่แล้วผู้เล่นสายเปย์แบบโอ้อะไรแบบขี้เกียจรออ่ะอยากวันนี้เลยอ่ะก็จัดโลกาทำไปเลยครับยี่สิบห้ากล่องรวดเลยอุดหนุนบริษัทด้วยนะครับผม แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนที่ใส่โลกาทำเนี่ยช่องที่สี่ทุกชิ้นเนี่ยมันจะมีข้อได้เปรียบเลยก็คืออ่าหมีหมีเลเวลสามว่ะหมีไม่สามารถจะแบบ test ได้สูงสุดอะเดี๋ยวหมีขออนุญาตเอ่อรบกวนดูเอ่อสุลต่านท็อปเซฟหน่อยนะครับ คือตอนนี้หมีเล่นสามเกมไว้แบ่งหมีแบ่งเติมไม่ไหวพูดจริงๆต้องแบบทยอยทยอยอ่าเดี๋ยวขอคนเดิมคือคุณมะม่วงห่าวนะครับอันดับหนึ่งของกระบี่นะครับ ซึ่งอันนี้คนดังอยู่แล้วแหละทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับ อ่าคุณมะม่วงห่าวชิ้นแรกก็รู้เรื่องเลยครับ <laughs> โลกาทำเลยว่าห้าเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเทียบกับหมีเนี่ยคือต่างเลย critical บวกสามสิบ พี วี พี damage บวกยี่สิบ พี วี พี defense บวกยี่สิบ crit rate res เอ่อ echo rate crit rate หมายถึงว่าเวลาเขามาตีเราโอกาสจะติดคีน้อยลงครับ echo rate ก็หมายถึงว่าเวลาคนมาตีโอกาสที่จะติดเราเลือดไหลพวกพัดอ่ะมันจะติดน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมะม่วงหาวเนี่ยเขาใส่โลกาทำทุกชิ้นเลยเนี่ย ตีเขาแทบไม่เข้าครับเหมือนแบบพระเอกกำลังกำลังภายในอ่ะโดนหนึ่งต่อยี่สิบอ่ะแล้วแบบคุณมะม่วงหาวชักดาบทีเดียวโอ้โหตัวประกอบตายยี่สิบคนอารมณ์ประมาณนั้นเลยมันตีไม่เข้าจริงๆเว้ย นอกจากตีไม่เข้าแล้วเนี่ยคุณมะม่วงหาวยังมี พี วี พี damage อยู่ถ้าใส่ทุกชิ้นนะโอ้ เขาเก้ากระบี่เดียวดาย skill แรกนะตัวประกอบอย่างหมีน่าจะโดนครึ่งหลอดอ่ะสองทีตายอะไรประมาณนี้เนาะ อือหือคุณมะม่วงหาวครับ ทุกชิ้นครับดูคุณมะม่วงหาวเป็นตัวอย่างเลย อ่าครับ อันนี้หมีก็แนะนำเพื่อนๆให้ฟังนะครับอ่าแล้วเรามาในส่วนของว่าคนงบน้อยดีกว่าสำหรับสำหรับเออใส่รูนป้องกันอ่า อันนี้จบไปในเซตโจมตีแล้วนะว่าใส่อะไรดีที่สุดแน่นอนเซตโจมตีขอพูดอีกทีคือโลกาทะลวงหนึ่งโลกาทะลวงมันจะบวกอ่า Dex กับ critical ซึ่งมันโดยตรงกับสายโจมตีกายภาพอยู่แล้วถูกไหมฮะโลกาสวรรค์เนี่ยมันจะบวก Attack กับ เอ่อ เอส พี อาร์ แล้วก็ Dex ซึ่งมันตรงๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ต่อไปคือรุ่งอรุณจะบวก critical damage สองจุดสี่ ที่เลเวลห้าถ้าเกิดเลเวลสิบเนี่ยมันจะบวกเท่าไหร่วะ ถ้าหมีพูดผิดประมาณ สี่จุดห้า หรือห้าเนี่ยแหละหมีจำไม่ได้นะ แล้วก็จะบวก พี วี พี damage ด้วยทำให้เราตีคนก็แรงใช้ตีบอสก็ได้อะไรก็ได้คืออันนี้อันนี้คือกระบี่ต้องของมันต้องมีเลยแหละ เพราะว่า damage สุดท้ายที่เขาคิดแรงที่สุดคือ damage เอ่อ critical damage นะครับเพราะว่าหลังๆมันฟันทีเป็นแสนอย่างเงี้ย critical damage ติดคีอย่างเงี้ยเด้งที สองสามแสนเลยครับเพราะนั้น critical damage คือ status ที่ดีที่สุดในช่วงหลังแต่ตอนแต่ตอนช่วงแรกเอา Dex ไปก่อนเนาะ ต่อไปคือขอบฟ้าเห็นไหมครับว่าที่เลเวลห้าเห็นไหมมันจะบวกเอ่อคีห้าห้าบวก attack สิบเจ็ด Dex สิบห้า ซึ่ง เอ่อหมีจะพูดว่าไงดีซึ่งยังไงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น status ที่บวกโจมตีกับสายเราโดยตรงอ่ะให้เราใส่คู่กันนะมันจะได้บวกเยอะที่สุดครับนะ อันนี้จบไปในส่วนเซตโจมตีนะอันนี้สำหรับของที่ใส่ป้องกันนะครับ เห็นไหมว่าหมี rune ไม่พอว่าหมีก็ต้องใส่วายุไปก่อนแบบเดี๋ยวรอคราวหน้าเดี๋ยวค่อยทำสวรรค์ให้ครบแค่นั้นก็เก่งแล้วครับ อ่ามาในในส่วนของเอ่อเซตป้องกันนะครับเดี๋ยวขอมีขออนุญาตถอดถอดนี้ให้ดูนะจะให้เห็นความแตกต่างแล้วครับ <laughs> เพื่อนๆจะได้เข้าใจไปเลยนะโอ้แบบนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ามาในส่วนของรูนป้องกันนะครับรูนป้องกันหมายถึงว่าเพื่อนๆดูสถานะข้างข้างบนเห็นป่ะขวาบนเนี่ยอย่างเอ่อกำไรแพรไหมเนี่ยมันจะบอกบอกว่าสถานะป้องกันอันนี้เพื่อนๆใส่รูนให้ตรงด้วยนะมีผลในระยะยาวมากแล้วก็ มันจะเห็นผลเลยก็คือเพื่อนๆเปิดชิ้นที่ห้าเว้ยคนที่ไปใส่เซตโจมตีในในช่องอ่ะของของของป้องกันเนี่ยมันจะบวกน้อยมากครับเพราะว่ามันจะไม่บวกเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มอย่างพูดถูกไหมในขณะที่ว่าเขาใส่ห้าชิ้นเนี่ยมันบวกเปอร์เซ็นต์ขวาบนด้วยมันยิ่งบวกเอ่อ Cp เราพุ่งเลยเนาะ อ่ามาในส่วนของคนที่งบน้อยอ่าอันนี้พูดถึงเซตป้องกันนะ แน่นอนว่าต้องป่าไผ่แน่นอนป่าไผ่นี่ซื้อยังไงใช่ไหมครับป่าไผ่นี่เราเอาหินแดงแลกได้เลยทุกคนสามารถจับต้องได้เข้าถึงได้เอ้ยไม่ใช่รูนสวรรค์ไม่ใช่แก เนี่ยครับป่าไผ่เรากดที่คำสั่งสาวว่าพิภพเห็นไหมมันจะขึ้นมาอันนี้เราสามารถใช้ยาวได้เลยครับ อ่าต่อไปพฤกษากับพระสุธาเนี่ยมีมีขอแนะนำเลยนะว่าเพื่อนๆสามารถไปดึงที่ร้านตลาดได้อ่าวิธีดึงนะครับแล้วก็ไม่แพงด้วยทุกคนเข้าถึงได้เพื่อนๆกดคำว่าตั้งร้านแล้วกดคำว่าเอ่อ รูนครับผมเห็นไหมถ้าเป็นรูนนภาเนี่ยจะเป็นของโจมตีครับแต่ว่าถ้าเป็นรูนพิภพเนี่ยจะเป็นเซตป้องกันเห็นไหมราคาถูกประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยพุทธสุธาหนึ่งร้อยหกสิบเพื่อนๆสามารถดึงทำขั้นห้าได้เลยเว้ย คือในช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สามารถหารูนอะไรใส่ได้ให้ใส่รูนอ่าม่วงห้าดาวใส่ไปก่อนเอ้ยม่วงเลยม่วงเลยว่าห้าใส่ไปก่อนครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่รูนม่วงเออเลยว่าห้าไปก่อนเนี่ยมันก็จะบวก Cp เพิ่มแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องต้องไปรอทองอย่างเงี้ยบางบางคนกล่องหมดถูกไหมกุญแจหมด ใส่ได้แค่หนึ่งดาวใส่หนึ่งดาวมันสู้ม่วงห้าดาวเอ้ยม่วงเลยว่าห้าไม่ได้ครับมีถึงมาใส่แบบนี้เนาะเออเดี๋ยวมีขอไปอัปเดตก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคงอัพให้เต็มก่อน ห้าอันเดี๋ยวขออนุญาตซื้อเลยแล้วกันนะครับพระสุธานะ ห้าอัน เออตำลึงไม่พอครับโอ้โหขนาดแค่รูนม่วงกูยังไม่มีปัญญาจะซื้อเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คงจะต้องพึ่งพลัง ของตั๋วทองแล้วแหละ ขออีกสักนิดนึงเฮ้ยตะกี้หมีขาดเท่าไหร่วะยังไม่พออ่ะ เนี่ยแหละครับขอสี่สิบ ขาดอีกสามรูมั้งเออใช่ใช่ใช่ โอเคครับครบแล้ว นี่บวก Cp อีกสามสิบห้าครับเป็นไงครับโอ้โหมีจะบอกว่ารูนม่วงก็ไม่ได้กากไก่ซะทีเดียวนะคือ ถ้าเราใส่เป็นเซตป้องกันมีขอแนะนำป่าไผ่พระสุธาแล้วก็พฤกษาไอ้รูนพวกนี้เราสามารถเอ่อย่อยรูนหลอมรูนได้เห็นไหมครับเรามากดม่วงเนี่ยอะไรที่เราไม่ใช้เราก็กดคำว่าเลือกทั้งหมดแล้วก็กดหลอมเสร็จแล้วเราก็เอาเอ่อหินแดงไป ไปซื้อแต่ถ้าถามหมีนะอันนี้พูดจากใจเลยถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะรีบอ่ะให้เพื่อนๆเอาหินแดงเนี่ยไปซื้อรูนสวรรค์เว้ยเก็บไปซื้อรูนทอง แล้วก็ พวกหินม่วงเนี่ยหมีขอแนะนำเอาเงินตำลึงไปซื้ออันนี้พูดตรงๆนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเอาหินแดงเนี่ยไปซื้อหินเอ่อรูนม่วงด้วยแล้วค่อยมาซื้อรูนรูนทองเนี่ยของมันไม่พอเว้ย เพราะนั้นอันนี้ถามหมีความเป็นส่วนตัวนะรูนม่วงให้เพื่อนๆเอาเงินตำลึงซื้ออย่างที่หมีทำตะกี้ครับอัดให้อัดอัดสองชิ้นให้เต็มแล้วก็รูนทองเนี่ยเพื่อนๆเอาหินแดงซื้อครับแค่นั้นนะจบทุกปัญหาเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวมีคนถามบอกว่าอ้าว แล้วเกิดเป็นเซตป้องกันอย่างเงี้ยเราใส่รูนทองท็อปดีกว่าหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวมีเอาจัดให้ดูครับแต่ว่าหมีทำได้แค่เลเวลสามนะ เลยไม่สามารถลองแบบเต็มเห็นไหมครับว่าเอ้ยเดี๋ยวนะสกี้ ซี พี มันบวกสี่ร้อยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตถอดก่อนนะครับจะได้เห็นเห็นกันไปเลย โอ้เห็นไหมครับว่ารูนม่วงเนี่ยเห็นไหมเราใส่เลเวลห้าเนี่ย ซี พี ได้มากกว่ารูนอาโลกาทำเนี่ยสิบห้าแต่อย่างที่บอกนะโลกาทำแต่เกียมันแค่เลเวลสามแน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดเขาเลเวลห้ามันมากกว่าแน่นอนแต่อันนี้คือหมีแนะนำไงสำหรับคนที่งบน้อยพูดถูกไหม เพราะว่าแน่นอนว่าทุกคนก็ไม่ใช่สุลต่านทุกคนหรอกบางคนก็อาจจะแบบเล่นเกมนี้เติมแค่หลักพันก็พอสนุกสนุกอะไรประมาณนี้เนาะหมีก็เลยขอแนะนำใส่เซตตามที่หมีบอกนี่เลยครับอันนี้คือเซตที่ทุกคนเข้าถึงได้เว้ยอ่ะอันนี้ก็คือเซตโจมตีที่คนเข้าถึงได้ เนี่ยอันนี้อันนี้คือเซตโจมตีที่ทุกคนเข้าถึงได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆแล้วเอ้ยมันมันใช้งบเยอะไปว่าหมีก็ลดมาใส่เป็น วาย ยู ครับเอาออกชิ้นหนึ่งก็ได้แค่นั้นเองครับ อ่าก็น่าจะช่วยเพื่อนๆทำให้เข้าใจเอ่อเรื่องการใส่รูนมากกว่าเดิมนะครับอย่างที่บอกครับถ้าเอ่อสุลต่านเลยนะก็เอาพระสุธาออกแล้วก็ไปใส่รูนทองท็อปอย่างโลกาทำเลยว่าห้าเลยครับรับประกันถึกทนในวอนี่ใส่สักสิบชิ้นนะโอ้โหมาเลยครับพี่หนึ่งต่อสิบ ข้าคือพระเอกข้าคือเล้งฮูชงอะไรก็ว่ากันไปอ่าโอเคนะครับน่าจะช่วยเพื่อนๆได้แล้วเนาะว่าเออเริ่มเข้าใจเรื่องระบบ มากกว่าเดิมไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับมีมีของโลกาทำแค่ตอนแรกจะห้าวจะโลกาทำสามโอ้โหแต่แค่ทำเลยว่าสามแม่งหน้ายังซีดอะเลยเอาแค่นี้แหละ อ่าก็จบกันไปนะครับสำหรับไกด์แนะนำรูนนะครับผมเป็น อ่าเพิ่งเปิดระบบเลเวลหกสิบเมื่อวานนะครับก็เพื่อนๆหลายคนก็สงสัยว่าจะใส่รูนสี่ดาวยังไงให้เอ้ยรูนสี่ออฟยังไงเนี่ยให้ได้ status บวก ซี พี ให้ได้เยอะเราไหมอันนี้คือหมีพยายาม จริงๆตอนแรกจะไม่ซื้อโลกาทำหรอกแต่ว่าเออเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจไงก็เลยแบบซื้อให้ให้แบบใส่โชว์เลยละกัน อ่ะครับน่าจะช่วยเออเป็นคำตอบให้เพื่อนๆในการใส่รูน สี่สี่รูแล้วนะครับว่าเออเราจะควรจะไปใส่ยังไงเรางบน้อยเราก็ไปใส่อย่างที่หมีบอกก็ใส่ม่วงสองทองสองก็ได้ถูกไหม แต่ถ้าเกิดคนที่งบเยอะๆก็เอาเป็นทองสามม่วงหนึ่งไปเลยครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ม่วงสามเนี่ยกับเอ่อม่วงสามม่วงสามเอ้ยโทษโทษ โอ้ยสับสนม่วงหนึ่งทองสามเนี่ยมันยังไงมันก็ดีกว่าม่วงสองทองสองแน่นอนครับ อ่าก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่อุตส่าห์มาติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตแจกโค้ดเลยนะครับปิ้งปิ้งปิ้ง อย่าลืมนะคนไหนที่มาไม่ทันอีกแล้วแล้วแบบว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้โค้ดเลยว่าขอสักนิดนึงได้ไหมให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกหมีได้เลยครับหมีได้นับจำนวนเนาะเดี๋ยวหมีจะได้ขอทีมงานเขาจะได้แบบคือจากใจนะทีมงานอ่ะอันนี้คือทุกคนอยากเขาอยากให้ทุกคนได้ทุกคนเว้ย แต่คืออย่างที่บอกว่าใครมาก่อนก็ได้ก่อนถูกไหมฮะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้จริงๆก็บอกได้ครับ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube หมีจะได้นับจำนวน อ๋อ ยังขาดเยอะอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ายังไงก็เอออย่าลืมเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับหมีมีผลงานอัปเดตทุกวัน ตอนนี้หมีไม่เล่น สาม เกมนะครับ ก็จะมี Tower of Fantasy Ni no Kuni แล้วก็ Moonlight Blade Moonlight Blade กับ Ni no Kuni นี่คือเกมหลักครับ ส่วน Tower of Fantasy นี่คนขอเยอะอยู่นะ เท่าเท่าที่ทำตอนเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าตอนนี้การตลาดเออ Tower of Fantasy ไม่ค่อย <laughs> ดราม่าทุกวันนะเกมอะไรก็ไม่รู้อะเนาะอ่ะยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Moonlight Blade บอกหมีได้นะ อยากให้หมีทดลองอะไรอยากให้ทำอะไรบอกได้ครับ แค่บอกใต้ใต้คอมเมนต์ YouTube หมีเป็นคนคนคุยง่ายอยู่แล้วอะเดี๋ยวหมีจัดทำให้นะครับ อ่า ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ